คุณผู้ชมครับเรื่องของสินค้าที่ราคาแพงขึ้นโดยเฉพาะอาหารเนี่ยก็ทำให้ผู้บริโภคจำนวนหนึ่งกลับไปใช้สินค้าราคาถูก แต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่าจะได้มาตรฐานหรือไม่นะครับซึ่งสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.ก็บอกว่าจะสุ่มเสี่ยงต่ออันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณผู้ชมอย่างไม่รู้ตัวนะครับ
ค่ะถ้าไปสำรวจตามตลาดนะคะก็จะพบว่าปัจจุบันมีสินค้าประเภทนี้วางขายกันแพร่หลายเลยนะคะจำนวนหนึ่งก็ถูกระบุว่ามาจากประเทศจีนค่ะซึ่งทางกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคค่ะมีการกวาดล้างแล้วก็ปราบปรามอย่างต่อเนื่องแต่ว่าปัจจุบันก็ยังพบว่ามีการลักลอบขายกันอยู่นะคะติดตามจากเหตุรายวันจากทีมข่าวอาชญากรรมค่ะ
เครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์ก่อสร้าง ผลิตภัณฑ์อาหาร ซึ่งมีปริมาณจำนวนมาก เป็นของกลางที่ตำรวจปราบปรามการกระทำความผิด เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค หรือปคบ เข้าตรวจยึดจากโกดังสินค้าขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง ในซอยบางกระดี ย่านบางขุนเทียน นอกจากสินค้าที่เจอภายในโกดังแห่งนี้แล้ว ยังมีรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ที่เข้ามาส่งของอีกหนึ่งคัน ตำรวจจึงขอเปิดตรวจสอบ และพบว่าเป็นถ้วยเมลามีนที่นำเข้ามาจากประเทศจีน และไม่มีเครื่องหมายมาตรฐานอุตสาหกรรม หรือมก.เช่นเดียวกับสินค้าหลายประเภทที่พบในโกดัง โดยเฉพาะประเภทอาหารก็ไม่มีเครื่องหมายอย.ผู้บังคับการปคบเปิดเผยว่าโกดังแห่งนี้เปิดมาแล้วกว่า สอง ปี สินค้าส่วนใหญ่นำเข้ามาจากประเทศจีน โดยมีลูกจ้างเป็นคนจีนเป็นคนดูแล จากการสืบสวนยังพบว่ามีการกระทำธุรกิจเป็นขบวนการ จากการตรวจสอบโกดังแห่งนี้ยังถือว่าเป็นสถานที่เก็บสินค้าใหญ่ที่สุดรายหนึ่ง
มีทุกอย่างครบทุกอย่างที่มาสินค้าที่ที่นี่เป็นแหล่งที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ที่มีจำหน่ายมันนำเข้าจากจีน แล้วก็จำหน่ายกระจายสินค้าออกทั่วประเทศนะครับ ก็ ทุกทุกทุกอย่างนะถ้าเกิดดูมีอะไรของทุกที่ที่ขายในท้องตลาดไม่ว่าจะบ้านหม้อคลองถมเนี่ยที่เครื่องไฟฟ้าเครื่องแม้แต่พวกอาหารนะครับ พวก คือ ครับ ไม่ขึ้นในแหล่งพักจุดจุดกระจายสินค้าเลยครับตรงนี้เป็นเป็นโกดังที่ใหญ่ที่สุดนะมีเท่าที่สืบทราบมาเนี่ยมีหลายโกดังนะแต่ที่นี่ถือว่าใหญ่หนึ่งในที่ว่าใหญ่ที่สุดแล้ว เขาก็เป็นเครือข่ายคนจีนที่มาทำธุรกิจในในในเมืองไทยนะครับ
การตรวจค้นในครั้งนี้มีนายเฉิน ซึ่งเป็นน้องชายของเจ้าของบริษัท แสดงตัวเป็นผู้ดูแลโกดังแห่งนี้ และอ้างว่าสินค้าทุกชนิดนำเข้าทางศุลกากร และผ่านการเสียภาษีอย่างถูกต้อง
ก็ออกหมายค้นนี้ให้กับท่านผู้การนะครับ
เราจ่ายภาษีถูกต้องแต่ว่าจ่ายค่าเวกอย่างเดียว
บ้างไหมคะ มีคนมารับของบ้างไหมพี่
ก็มีมาลักของ มีลักของ
ส่วนมากจำหน่ายที่ไหนคะเขามารับแล้วไป
อะไรนะ เราก็ต้องเปิดบิงเวกเราก็เปิดให้เขาเขาจะไปตังขายอย่างไรเราก็ไม่ทราบ
ย่านไหนอะไร
ครับ
ก็คือมีทั้งมามารับที่โกดังนี่ แล้วทางคุณเฉินก็ออกไปเมืองนอกด้วย
แล้วก็ส่ง
ใช่มีส่งออกมากกว่านะฮะ
ส่งออกประเภทไหนคะพี่
ส่งออกมีจะมีของกินของแบบในประเทศไทยมีไหม ทุเรียนแห้งหรือว่าอะไรมีหลายอย่างอ่ะที่ส่งออกไปได้ มีปลาแห้งด้วยอะไรพวกนี้เราก็ส่งออก
ทั้งนี้ตำรวจได้อายัดสินค้าทั้งหมดไว้ตรวจสอบและดำเนินคดีกับนายเฉินในข้อหามีสินค้าติดฉลากไม่ถูกต้องไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายซึ่งคาดว่ามูลค่าความเสียหายมากกว่าหนึ่งร้อยล้านบาท ทีมข่าวอาชญากรรม ThaiPBS รายงาน